ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักธาตุดินนะคะ มาแล้วค่ะ ขณะนี้นะคะ เวลาตีสองเป๊ะเลยนะคะ นางฟ้าตั้งใจทำความรักตลอดเดือนมิถุนายนให้ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ตอนแรกจะทำพรุ่งนี้ทำวันนี้เลยก็แล้วกันนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดินมาสะกิดหัวใจนางฟ้าบอกว่าอ่านไพ่ความรักของเดือนมิถุนาสักทีสิรอฟังอยู่นะ ได้เลยค่ะ จัดให้ค่ะ หรือจะเป็นธาตุไหนมาฟังก็ได้ถ้าหากว่ามาส่องธาตุดินนะคะ ลงธาตุน้ำกับธาตุไฟไปแล้วนะคะ ให้ฟังกันแบบว่าชื่นมื่นหัวใจชุ่มฉ่ำตลอดเดือนนี้เลยนะคะ วนฟังซ้ำได้ค่ะ มันจะแบบว่ามีเรื่องให้เกิดขึ้นทุกวันทุกวันตลอดเดือนมิถุนายนให้คุณใจฟู มาค่ะ ไม่ต้องอารัมภบทเยอะค่ะ เงียบๆสงบดึกสงัดเช่นนี้นางฟ้ามีพลังงาน energy แบบว่าร้อยเต็มร้อยเลยค่ะ ความรักธาตุไฟ เอ่อ ธาตุดินพฤษภกันมังกร หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายนนี้จะเป็นเช่นไร จะน้อยหน้าไฟกับน้ำหรือเปล่าเรามาดูกันนะ อ่านไปเรื่อยๆนะคะ พลังงานใบแรกนะคะ โอ้ ความรักธาตุดินพฤษภกันมังกร ยูอ่ะ เธออ่ะ คุณน่ะ คุณผู้ฟังธาตุดินน่ะ กำลังคิดว่าจะหา passion ใหม่ๆในชีวิตหรือเปล่า อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เข้ามาเติมเต็มหัวใจละ หรือกำลังคิดว่าจะง้อขอโอกาสใครอยู่หรือเปล่านะ เจ็ดถ้วย Seven of Cups คุณดิวกับชาวธาตุน้ำหรือเปล่าคะ ราศีกรกฎ มีพลังงานใครบางคนมองว่า เมื่อไหร่ธาตุดินจะเลือกเขาอะ เมื่อไหร่ธาตุดินจะใจอ่อนนะ เมื่อไหร่ธาตุดินจะให้ค่าจะเห็นใจเขาสักทีอะ อื้อหือ ภายในวันที่เจ็ดนี้เขาอาจจะ take action กลับมาโทรมาจู่โจมโหมทะยานถามคุณว่า เธอเธอธาตุดิน เรารักเธอนะ เราชอบเธอนะ เราปิ๊งเธอนะ เมื่อไหร่เธอจะใจอ่อนตกเป็นของเราสักทีอะ มีพลังงานของธาตุน้ำราศีกรกฎนะคะ เฮี้ยนกระหือรือ อยากรู้จักคุณ อยากผูกสมัครหัวจิตหัวใจกับคุณ แล้วก็อยาก take action หาคุณ อยากบอกเล่าเก้าสิบ เก้าสิบถามคุณว่าคุณพร้อมไหมที่จะเปิดใจให้เขานะคะ คล้ายๆว่ามีพลังงานของใครบางคนจู่โจมทำให้คุณใจฟูในเดือนมิถุนายนนี้นะ มาในรูปแบบของคนใจดี ใจกว้างสายเปย์ด้วยธาตุน้ำราศีกรกฎนะคะ ไปต่อนะคะ ความรักตลอดเดือนมิถุนายนของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรจะเป็นเช่นไรอีกเรามาดูกันซิโอ้ Six of Swords หกดาบ คุณเนี่ยดินพฤษภกันมังกร พลังงานของคุณเนี่ยอยากปล่อยวาง ปล่อยผ่าน ปล่อยทุกสิ่งอย่างให้มันแบบว่าล่องลอยไปไกลความจริง ทิ้งมันเสียความทรงจำ ปล่อยลอยไปตามเวรกรรมเรื่อยไป คุณอยากปล่อยทุกสิ่งอย่างให้ล่องลอยไปกับสายลมสายน้ำแสงเดือนแสงดาว คุณไม่อยากเก็บพลังงาน toxic เข้ามาคิดมาปวดหัวแล้ว แต่มีใครบางคนที่ไปจากคุณไม่ได้ไง มีใครบางคนอาจจะคิดถึงคุณมากอยากกลับมาในชีวิตคุณ ราศีกรกฎราศีเมถุนหกดาบเจ็ดถ้วย พลังงานเลขหกเลขเจ็ด ใครบางคนนั้นไม่สามารถตัดสวาทพิ ตัดสัมพันธ์สายสวาทจากคุณได้ เพราะว่าเขามองว่าคุณคือความสุขอ่ะ เขามองว่าธาตุดินอย่าเพิ่งปล่อยเขาได้ไหม เขายังคิดว่าคุณคือความสุขอยู่ คุณยังเป็นแรงบันดาลใจเป็น inspiration ในชีวิตเขาอยู่เลย ใครบางคนรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาที่รู้สึกว่าธาตุดินน่ะ ทำให้เขารู้สึกว่าเคว้งคว้างอ้างว้างหัวใจเดียวดายอาดูรนะคะ มีพลังงานของคนที่น้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตารู้สึกว่าธาตุดินไม่รักเขาแล้ว อยากจะปล่อยมืออยากจะทิ้งเขาให้แบบว่าอ้างว้างเดียวดายนะคะธาตุน้ำแล้วก็มีธาตุลมนะคะ ราศีกรกฎราศีเมถุนเลขเจ็ดเลขหกอยากบอกว่าใจเย็นๆนะ ดินอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งปล่อยมือเราอะยังไม่พร้อมนะคะ มีคนไม่พร้อมออกไปจากความสัมพันธ์ที่คุณกำลังคิดพินิจพิเคราะห์ เขาคนนั้นอยากจะกลับมาขอโอกาสแล้วก็ขอแบบว่าทำให้คุณใจฟูอีกนิดนึงนะคะ ไปต่อนะคะ คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีกรกฎราศีเมถุนเลขหกเลขเจ็ดนะคะ เขาอยากบอกว่าอย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อย่าเพิ่งปล่อยนะดินนะ อ๋อดูสิ เขาทำใจไม่ได้ถ้าหากว่าคุณจะปล่อยเขาไพ่เดอะมูนใบนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้หัวใจแตกสลายเมื่อส่องมองที่พระจันทร์หัวใจแตกสลาย มีพลังงานของคนธาตุน้ำอีกแล้วราศีมีนอาจจะเกิดปีจอวันจันทร์หัวใจแตกสลายเพราะว่าธาตุดินไม่รักไม่เลือกไม่สนใจ ไม่หันมองเขาไม่ให้โอกาสเขา เขาอยากบอกว่าเธอ เราส่องเธอตลอดเลยอะนางฟ้าไม่รู้ว่าคุณมีประเด็นเม้งกับคนเก่าอยู่หรือเปล่านะ มีใครบางคนส่องเฝ้ามองรอคอยการกลับมา การให้โอกาสการมาเจอกันระหว่างคุณกับเขา คนคนนี้นะคะรักห่วงใยหวงแหนแล้วก็แสนแคร์คุณมากๆ แสนรัก แสนแคร์ แสนห่วงแล้วก็ ส่องมองซำเบิ่งคุณแบบว่าระยะเผาขนส่องทุกวันคุณโพสทุกวันเขาก็ส่องทุกวันบางครั้งส่องอย่างเดียวไม่พอ save ด้วยน้ำตาไหลด้วยคิดถึงด้วยเพราะว่าเหมือนธาตุดินจะปล่อยแต่เขาไม่ยอมทำใจไม่ได้เจ็บเด้อเจ็บเด้อธาตุดินคือใจลายแท้เขาว่าแบบนั้นนะคะราศีมีนราศีกรกฎราศีเมถุนไม่พร้อมออกไปจากอ้อมอกคุณนะคะธาตุดินค่ะอย่าใจร้ายกับเขานะคะ ธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่แปลกลึกลับ introvert เข้าถึงยากมีองค์ความรู้เก่งฉลาด แล้วก็เคารพการตัดสินใจของตัวเองมาก สมมุติว่าอีกใจหนึ่งรักมากเหลือเกิน แต่อีกใจหนึ่งก็คือเหมือนแบบว่าไม่ละ อยู่แล้วเป็นความปวดหัวเป็นพลังงาน toxic คบไปแล้วปวดใจไม่ดีกว่ายอมตัดใจได้ แต่อีกซีกหนึ่งคือแบบ โอ้ my god ทำไมฉันทำอะไรลงไป นี่คือนิสัยตัวตนของคนเกิดธาตุดินนะ เป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจนะ <laughs> ไปต่อนะคะ ไม่ได้นะ ปากไม่ตรงกับใจไม่ได้นะ ปากต้องตรงกับใจนะธาตุดิน ไปต่อค่ะ โอ้ Magician คุณอาจจะดิวความสัมพันธ์กับคนเกิดธาตุลมเช่นเคยนะคะ มีราศีเมถุนราศีกุมออกมา มีใครบางคนใช้กฎแรงดึงดูดกับธาตุดิน หรือพลังงานคุณอาจจะใช้กฎแรงดึงดูดกับใครสักคนหนึ่งแล้วมันก็เป็นไปตามที่คุณต้องการ มีบางคนคิดถึงคุณส่องคุณมองแล้วก็รอคอยว่าเมื่อไหร่คุณจะกลับมา กลับมาได้ไหม กลับมาได้หรือเปล่า มาอยู่ในอ้อมกอดอ้อมใจเขาได้ไหม อาจจะเป็นคนธาตุลมราศีกุมนะคะ ที่แบบว่าเฝ้าร้องขออธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณกลับมา เพราะเขารู้สึกว่าการเสียคุณไปหรือว่าเหินห่างหมางเมินกับคุณไปนั้นมันทำให้เขาทุกข์ตรมทรมานหัวใจ เขาไม่อยากส่องคุณทางโซเชียลแล้ว ไม่อยากส่องคุณทางจิตวิญญาณแล้ว เขาอยากเจอคุณตัวเป็นๆแบบว่าพูดคุยกันแบบว่าได้แบบว่ามองเห็นสีหน้าแววตากันนะคะ นี่คือความรักธาตุดินที่จะเกิดขึ้น จะมีชาวธาตุลมนะคะ แล้วก็มีธาตุน้ำเข้ามาอีออนอแหนวุ่นวายขายปลาช่อนกับคุณเราหรือให้คุณเปิดใจยอมใจเขาแล้วไม่ปล่อยเขานะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าขออนุญาตจิบน้ำสักครู่นะคะ ไปต่อค่ะ ความรักธาตุดินจะเป็นเช่นไรอีก ดินพฤษภกันมังกรเนี่ย โอ้ พลังงานของใครบางคน Devil เขาอยากเจอคุณมากๆเลยอะ พลังงานคือแบบคุณอาจจะดีลกับธาตุดินด้วยกันอาจจะเป็นคนเกิดราศีมังกร พลังงานของ Devil ใครบางคนน่ะปรารถนาแต่คุณน่ะโหยหาแต่คุณแสนเสน่หาคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่สวยเซ็กซี่ หล่อเร้าใจมี sex appeal ขั้นสุด ภาพของคุณนะคะ ความหล่อล่ำกล้ามปู ความซิกแพคเป็นป้องๆของคุณ ความใจดีมือนุ่มนวลของคุณเนี่ยทำให้เขาลืมไม่ลงอ่ะ ทำให้เขารู้สึกว่าเมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่หนอเราจะได้เจอธาตุดินอีกนะ ทำไมทุกสิ่งอย่างมันช่างแบบว่าน่าจดจำ น่าซบ คุณอาจจะเป็นคนที่อบอุ่นน่าซบ ใครต่อใครก็เลยอยากจะมาสยบแทบอกคุณนะคะ พลังงานมีคนบางคนใครบางใครที่ดิวกับคุณอยู่รู้สึกว่า passion ความต้องการด้าน สิบแปด บวกที่มันเกิดขึ้นกับคุณนั้นมันทำให้เขาต้อง ทุกข์ตรมทรมานหัวใจหยุดส่องคุณไม่ได้เลย ส่องแล้วก็แบบเกิดมีความฮึกเหิมฮึกเหิมแบบอุ๊ยอยากไปเจออยากไปหาเหมือนต้องมนต์สะกดเหมือนโดนของอะใจมันสั่งให้ไปแต่ว่าธาตุดินไม่อยากเจอมันเลยทำให้เขารู้สึกแบบเจ็บปวดมีพลังงานของใครบางคนนะคะราศีมังกรราศีกุมราศีมีนนะคะอยากบอกคุณว่าราศีเมถุนด้วยอยากบอกคุณว่าใจจะสลายและเจ็บปวดเหลือเกินที่ธาตุดินไม่ยอมให้เจอหน้าเจอตาคิดถึงจะแย่จะเป็นบ้าอยู่แล้วนะคะโอ้โหพลังงานของคุณนะตลอดเดือนมิถุนายนนะมีคนแบบว่าอยากมอบความรักความสุขแล้วก็ลกตกหลุมเสน่ห์คุณขั้นสุดเลยค่ะธาตุดินค่ะพลังงานคือเขานะคะยังไงก็ได้อะไรก็ช่างขอให้ได้เจอก่อนเจอก่อนค่อยว่ากันเขาอาจจะนัดเจอนัดเดทคุณหรือว่าอยากขอให้คุณพาไปดินเนอร์ไปทานข้าวไปดูหนังก็คือเหมือนแบบอะไรก็ได้ขอให้มีธาตุดินอยู่ในชีวิตนะเวลานี้ณจุดจุดนี้นะคะเขามองว่าคุณคือความสดใสความน่ารักที่เขาส่องเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อมองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อคุณอาจจะเป็นคนที่มีหน้าตาดีเป็นแบบ เป็น pattern ที่แบบว่ามันติดตาติดใจเป็นสเปคของเขาเขาเลยรู้สึกว่าถอนตัวถอนใจจากธาตุดินไม่ได้เลยแรงพิศวาสนั้นมันเยอะเหลือเกินนะคะ <laughs> ธาตุดินเสน่ห์ร้ายกาจไม่เบานะเราอะ ร้ายมากๆธาตุดินเนี่ยไม่ได้นะปากไม่ตรงกับใจไม่ได้นะคะเพราะว่าใครต่อใครอ่ะเขาอ่ะชอบริมฝีปากคุณคุณอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีเป็นคนสันทัดหรือเป็นคนสูงผอมเป็นคนแบบว่าคิ้วดกตาหวานจมูกโด่งอะไรอย่างเงี้ยมีซิกแพคเป็นป้องๆบุคคลเหล่านี้ก็เลยหลงไหลเคลิบเคลิ้มในกายหยาบแล้วก็จิตวิญญาณกายทิพย์ของคุณด้วยนะคะ ไปต่อนะคะความรักธาตุดินเนี่ยตลอดมิถุนายนเนี้ยจะเป็นเช่นไรนางฟ้าจะบอกให้นะเอาหูมาเสียเอาหูมาใกล้ๆอืม Eight of Cups คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดวันที่หนึ่งหรือว่าอาจจะเกิดเดือนหนึ่งเดือนมกราคมผู้หญิงผู้ชายเดือนมกราคมอยากบอกคุณว่า เธอเราเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมอ่ะเราขอโอกาสเธอได้ไหมอ่ะก็เธอใจดีเธอสายเปย์เธอเป็นคนที่แบบดีที่สุดแล้วที่เราเคยรู้จักมาขาดเธอขาดใจเราไม่อยากหายไปจากชีวิตเธอเลยอ่ะเราคิดถึงเธอเสมอนะ นี่คือพลังงานของคนที่คุณดิวอยู่นะดินพฤษภกันมังกรคุณอาจจะดิวกับคนเกิดเดือนหนึ่งเดือนมกราคมเขาอยากขอโอกาสเว้าวอนเร้าหรือให้คุณกลับมาเจอเขาไวๆนะคะมีใครบางคนรอคอยที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณรอคอยที่จะได้เจอพูดปะพบปะพูดคุยกับคุณทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กับคุณอยากมีธุรกิจอยากมีงานมีเงินแล้วก็อยากมี passion กับคุณมากๆโดยเฉพาะ passion ด้านหัวใจเนี่ยเขาแบบว่าอยากจะควักหัวใจออกมาให้เธอดูแลเลยนะธาตุดินโอ้โหละมุนโรแมนติกสวีทสุดฤทธิ์อะแต่ชาวธาตุดินก็แบบก็ไม่รู้สินะก็ต้องดูก่อนนะว่าใช่หรือเปล่าอะไรที่ผ่านมาก็ลืมๆไปแล้วธาตุดินก็เหมือนแบบว่าอื เล่นตัวเบาๆกรุบกริบให้เขาเหล่านั้นเฮี้ยนกระหือรือที่จะบอกว่ากระเสือกกระสนกลับเข้ามาในชีวิตคุณหรือเปล่านะ ถ้าหากว่าใช่เช่นนั้นไปต่อนะคะ เวลาเงียบๆแบบนี้นางฟ้าจะอ่านไพ่แบบว่า อืม อินนิดนึงนะคะ พลังงานธาตุดินก็จะได้ไปแบบฟินๆจุกๆเลยนะคะ ไปต่อค่ะ พลังงานความรักของธาตุดิน หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายนเนี้ย นอกจากจะเจอคนขอโอกาสขอแบบว่าจวดจวดแบบ skinship อยากโดนเนื้อโดนตัวคุณแล้วยังไงต่อ โอ้คุณอาจจะดิวความสัมพันธ์หรือศัตรูหัวใจคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ราศีตุล พลังงานของใครบางคนไม่สามารถที่จะปล่อยปล่อยคุณได้ เหมือนแบบพยายามที่จะ move on จากคุณหลายครั้ง เขาอาจจะเป็นศัตรูหัวใจคุณตรงที่ว่าทั้งรักทั้งเกลียดอะตัดไม่ได้ตัดไม่ขาดพิศวาสเหลือเกิน มีคนบางคนนะคะที่เกิดราศีตุลนะคะ ไม่สามารถตัดคุณออกจากชีวิต ตัดคุณออกจากหัวใจได้ เพราะความคิดถึงความเสน่หาความต้องการ ความแบบว่ากังวลยังหวงยังหึงยังห่วงอยู่ มันมีมากโขค่ะธาตุลมคนนี้ พลังงานธาตุลมมาแบบว่าสามราศีเลยอะที่ดีลกับคุณอยู่อะกุมเมถุนตุลนะเขาอยากบอกว่า คนเราถ้าคิดจะตัดก็ควรให้มันขาด แต่เราไม่สามารถทำได้ เพราะว่าธาตุดินเนี่ยสิงอยู่ในความรู้สึกในร่างกายเขา คุณกับเขาอาจจะมี passion ที่แบบว่า moment so sweet รักกันปานจะแบบว่าจะกลืนจะกิน ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ในอดีตที่ผ่านมา มาวันนี้เหมือนแบบถ้าเขาดีไม่พอแล้วคุณจะตัดเขาเขาเลยทำใจไม่ได้ เขาอยากบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะก้าวได้เลย ขาเขามันเหมือนเป็นโรคเหน็บชา เขาเดินไม่ได้อะเขาแบบทำทำไม่ไหวอะเขาไปไม่ไหวจากชีวิตคุณน่ะ ได้โปรดเถอะนะ ช่วยรั้ง ช่วยยื้อ ช่วยตื้อเขาไว้หน่อยนะ นี่คือพลังงานความรักของคุณ จะมีใครบางคนอ้อนวอนร้องขอให้คุณกลับมาให้คุณเห็นใจแล้วก็ อย่าปล่อยเขาไป อย่าจากเขาไปนะคะ การ return ของใครบางคนอาจจะเป็นคนเก่าแฟนเก่าที่อยากขอโอกาสเริ่มต้น แล้วก็อยากให้คุณดูแลเยียวยาหัวใจเขานะคะ พลังงานเลขสิบนะคะ เลขหนึ่งคุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่สิบเอ็ด วันที่สิบสอง วันที่สิบหก วันที่สิบสามได้นะคะ ไปต่อนะคะ ความรักธาตุดินตลอดเดือนมิถุนายนเนี้ยทำไมออกแนวดราม่า toxic นิดๆ ดราม่า toxic แต่ว่าก็มีความแบบว่า อืม หล่อเลือกได้สวยเลือกได้ซ่อนอยู่ แอบยิ้มละสิที่คนเก่ากลับมาโหยหาโหยหวนอยากได้คุณน่ะ นางฟ้าก็ไม่รู้สินะว่าคุณน่ะเสน่ห์แพรวๆขนาดไหน อู้ดูสิ ความเป็น The Sun คุณอาจจะดิวความสัมพันธ์กับคนเกิดธาตุไฟราศีธนู ธาตุดินขาดินพฤษภกันมังกร คุณน่ะไปหว่านเสน่ห์ใส่ธาตุไฟราศีธนูหรือเปล่านะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าฮ่าสบายสบายอยากกลับมาในชีวิตธาตุดิน เขารู้สึกว่าขาดธาตุดินไปเหมือนขาดอะไรก็ไม่รู้ ทั้งๆที่เขาเป็น The Sun นะ ทั้งๆที่เขามีทุกสิ่งอย่างเพียบพร้อมนะ การเงินการงานชื่อเสียง ฐานะนู่นนี่นั่นเป๊ะปังกระมังถังหม้อแต่ทำไมเขายังอยากอยู่ในชีวิตธาตุดินล่ะ ก็เสน่ห์ร้ายกาจเสน่ห์ล้นเหลือฟาดสับของคุณนะหล่อเล้าใจโอนให้โอนไวสายเปย์หรือหุ่นหมีหน้ากอดจ้ำม่ำหน้าฟัดของคุณเนี่ยมันทำให้ชาวราศีธนูอดรนทนไม่ไหวเฝ้ารอ เฝ้าคอยที่จะกลับมาสู่อ้อมอกของคุณอยู่นะคะ ความเป็น The Sun ใบนี้คุณกับเขาอาจจะมีเลขหนึ่งเลขเก้ามีเลขสิบเก้าอยู่ตรงนี้คุณอาจจะเกิดปีหนึ่งเก้ามีเลขสิบเก้าในความสัมพันธ์ที่มันสำคัญกับคุณและเขา เขาอยากบอกว่าไม่ว่าใครจะมองเราเลอค่าสวยเป๊ะปังรังสีออร่าฟาดยังไงแต่ในใจเรายังมีชาวธาตุดินอยู่นะ เขาเลยบอกว่าต่อให้แสงออร่าของเขาจะเปล่งใส่ใครต่อใครแต่ว่าอยากให้ชาวชาวธาตุดินน่ะแค่นั้นคนเดียวที่เห็นแสงที่งดงามที่สุดในกายทิพย์กายหยาบเขานะคะ นางฟ้ามองว่าอาจจะมีชาวราศีธนูนะคะ อยากดิวความสัมพันธ์กับคุณแล้วก็อยากจะแบบว่าส่งซิกแบบ ส่งซิกกระพริบตายุบยับยุบยับให้คุณรู้ว่าเขาคิดถึงคุณมากๆนะคะธาตุดิน อย่าหยิ่งเด้อ เดี๋ยวโดนธนูแบบ ลูกศรอาบความรักยิงเข้าใส่ปึ้งเลยนะคะ ไปต่อนะคะ ไปต่อค่ะ ความรักธาตุดินนะ ตลอดเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเช่นไร ทำไมมันดูใจฟูจังมี The Sun มา โอ้ พลังงานของห้า ห้าดาบ Five of Swords คุณอาจจะเกิดราศีเอ่ออาจจะดิวความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีพฤษภหรือตัวตนของคุณอาจจะเกิดราศีพฤษภพลังงานบางครั้งนะคะ สลับกันได้นางฟ้ามองว่าชาวธาตุดินก็คงชอบคงรักคงเสน่หาธาตุไฟหรือว่าหลงไหลในตัวธาตุไฟเช่นกันแหละแต่ว่าด้วยความที่คุณอาจจะแบบดูตัวเล็กตัวน้อยเวลาที่อยู่กับเขาดูแบบไม่มีตังเปเขาคุณเลยรู้สึกว่ามันไม่คู่ควรคุณถอยออกมาดีกว่าดูมันไม่สมดูดูมันไม่สมศักดิ์ศรีไม่ถมไม่สมฐานะของเขาคุณเลยรู้สึกว่าโอ้โหจะดีลกับชาวธาตุไฟด้วยแล้วแบบความเป็น The Sun ของเขาด้วยเขามีทุกสิ่งอย่างเลยนางฟ้าแล้วแบบว่าอย่างผมมันนะจะกล้าไปเอื้อมเขาพลังงานของคุณอาจจะแบบว่าเป็นเช่นนี้ก็ได้คุณเลยรู้สึกว่า ไม่เอาอ่ะไม่อยากเข้าไปในความสัมพันธ์แบบนี้กลัวว่าจะเจ็บนะคะกลัวว่าแบบถ้าเล่นใหญ่รักเองเจ็บเองกลัวว่าถ้าไปดีลกับธาตุไฟและราศีราศีธนูเนี่ย เขาจะทำให้คุณเจ็บปวดคุณเลยรู้สึกว่า อืม ไม่รู้สินะ อยู่กับตัวเองให้ได้ก่อน ก่อนที่จะไปอยู่กับคนอื่น นี่คือพลังงานความรักของคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนเกิดราศีพฤษภที่คิดมาก แล้วก็รู้สึกเจียมเนื้อเจียมตัว ตัวเล็กตัวน้อย เหมือนมดตัวน้อยตัวนี้ ถ้าหากว่าจะไปเกาะ ไปแบบว่าทำให้เขารู้สึกเจ็บๆคันๆ คุณกูรู้สึกว่ากลัวจะผิดหวังนะคะ ธาตุดิน ขอพลังงานไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ อ่านให้ธาตุดินแบบจุกๆเลยนะ ดูสิ ความรักธาตุดินพฤษภกันมังกรในชีวิตคุณเนี้ยจะเป็นเช่นไร คุณอย่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกตัวเล็กตัวน้อยนะ เพราะบุคคลเหล่านั้นนะเขาไม่คิดเลย เขาคิดว่าคุณเลอค่างดงาม คุณน่ะน่าทนุถนอม น่ากกกอด น่าอยู่ใกล้ น่าเสน่หาที่สุดนะคะ ไปต่อนะคะ ความรักธาตุดินนะคะ สำหรับนี้นะคะ จะเป็นเช่นไร หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน โอ้ ดูสิ พลังงานของอัศวินถือถ้วย คนที่เข้ามาดีลกับคุณเป็นคนธาตุไฟจริงๆด้วย เขามองว่าคุณน่ะเหมาะที่สุดแล้วแหละสำหรับเขา เขาประทับใจคุณ เขาไม่มีคุณไม่ได้ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่น่ารัก หน้าตาดี จิตใจดี เป็นสเปค เขาอะดูสิอัศวินถือถ้วยเนี้ย ถ้วยก็คือหัวใจ หัวใจของเขาดวงเนี้ยพร้อมที่จะมอบยัดเยียดให้ธาตุดินคนเดียวนะ ธาตุดินไม่อยากได้หรอ หัวใจเขาเนี่ยมันแบบว่ามีค่านะ เขามองว่าคุณมีค่า แล้วก็มีความหมาย และเป็นความสุข แล้วก็เป็นคนเก่ง คุณอาจจะเป็นคนที่มีองค์ความรู้ เป็นคนที่เก่งฉลาดเฉียบ แล้วก็เป็นคนเป๊ะในหลายเรื่อง และที่สำคัญ ดันมาเป็นคนหน้าตาดีสวยหล่อเป๊ะปังอีก มันก็เลยโดนใจเขาไปซะทุกสิ่งทุกตรง อะไรที่เป็นธาตุดินทำให้ชอบหมดเลย อะไรที่ธาตุดินเสนอพร้อมที่จะสนองหมดเลยนะคะ นี่คือพลังงานความรักของคุณจะมีชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุลม เน้นไปที่ธาตุไฟเข้ามาเสนอตัวเสนอกายเสนอ passion หลายๆสิ่งให้คุณ อยู่ที่ว่าคุณจะรับไหม คุณไม่อยากได้หรอ เขาก็เป็นคนดีจิตใจดีมีความรักความเมตตาแล้วก็สายเปย์ให้คุณด้วยนะ จริงใจกับคุณด้วยนะ คุณจะปฏิเสธเขาได้หรอ ใจคุณก็รู้อยู่แก่ใจแหละ เพราะว่าคุณน่ะปากไม่ตรงกับใจนะคะ <laughs> ธาตุดินไปต่อค่ะ คุณผู้ฟังธาตุดินบอกนางฟ้า หล่อนน่ะไม่ต้องมารู้อะไรของฉันเยอะแยะมากมายหรอก <laughs> โอเค ไปต่อค่ะ ความรักธาตุดินจะเป็นเช่นไร อ๋อ ดูสิ Six of Pentacles หกเหรียญ เขาจะง้อเธอแหละ เธอยังไงเขาก็เขาก็หนีไม่พ้นเธอ คุณกับเขาอาจจะเป็นคู่รักคู่พิศวาสคู่ตุนาหงานแบบข้ามภพข้ามชาติมารักมาเจอกันนะคะ ความเป็น Six of Pentacles คืออะไร ไพ่ใบนี้มีความหมายว่าการให้และรับที่เท่าเทียม ความรักที่เขาให้คุณมันมาก คุณก็ต้องให้เขามากด้วย คนคนนี้ไม่ยอมยี่หละหรอก คนคนนี้นะคะ รักหวงแหนคุณแล้วก็ต้องการคุณ เขากับคุณอาจจะมีเลขหกในความสัมพันธ์ คุณอาจจะเกิดเดือนหกหรือวันที่หกได้ พลังงานของการให้ของเขานั้นนะ เขาก็หวังผลนะ หว่านพืชมันก็ต้องหวังผลไงธาตุดิน เราอะทุ่มเททุ่มกายให้เธอรัก เธอก็ต้องรักเราบ้างแหละ เขารู้ เขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนใจอ่อน แล้วก็แสนดี แล้วก็มีเสน่ห์ แล้วก็โรแมนติก เขาเลยรู้สึกว่ายอมอะ ยอมตั้งแต่หน้าประตู ยอมธาตุดินคนเดียวนะคะ นี่คือพลังงานความรักของคุณนะ ละมุนโรแมนติกคนเก่านะคะ อยากกลับมาอ้อนวอนร้องขอให้คุณรักเขาหรือคนใหม่ก็อยากจะกลับมาพร้อมเปย์พร้อมให้พร้อม support คุณ offer คุณ เพราะคุณคือสเปคของบุคคลเหล่านั้น คุณคือคนที่เขาตามหามาเนิ่นนานแสนนาน ตามกันมาตั้งแต่ชาติไหนอะดูสิ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้มองหน้ากันมีภาพสองใบและมือที่จะจับกัน เขาอยากบอกว่าทุกครั้งนะคะ เวลาที่เขาได้อยู่ใกล้ๆคุณมันช่างมีความสุขเหลือเกิน เหมือนแบบโลกมันโดนสตาร์ฟหยุดไว้มีแค่คุณกับเขาทุกสิ่งอย่างนะคะ เวลาหนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าได้อยู่กับธาตุดินสักสองชั่วโมง เขาก็เหมือนได้ขึ้นสวรรค์แล้ว คุณเนี่ยเป็นสวรรค์บนดินที่เขาได้เจอได้เจอนะคะ โรแมนติกมากแม่ ความรักธาตุดินตลอดมิถุนายน ไปต่อนะคะ ความรักธาตุดินตลอดมิถุนายนนี้จะเป็นเช่นไร อะไรจะละมุนโรแมนติกขนาดนั้นน่ะ มีคนมาร้องขอความรักจากคุณ ร้องขอ passion สิบแปด บวกจากคุณ นางฟ้ามองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกที่แปลก เงียบลึกลับ แล้วก็ดึงดูด sex appeal แบบว่ามองด้านข้างก็สวยก็หล่อ มองด้านหน้าก็เป๊ะก็แบบดึงดูด เขาเลยรู้สึกว่าอุ๊ยเหมือนแบบว่าโดนต้องมนต์นะคะ เนี่ยคือนิสัยของธาตุดินน่ะ เป็นคนที่อยู่เฉยๆก็หล่อ อยู่เฉยๆก็สวยอะนะ ใครต่อใครก็ละสายตาจากคุณไม่ได้นะคะ ไปต่อนะคะ ความรักของธาตุดินจะเป็นเช่นไรดูสิ Eight of Pentacles คุณอาจจะดีกว่าธาตุไฟจริงด้วย อาจจะมีพลังงานของเลขแปด เลขแปด Infinity อาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายราศีสิงห์ที่แบบว่ามาคลั่งรักคลั่งไคล้คุณ และไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้แล้วคุณเนี่ย คุณรู้ไหมว่าตัวคุณเนี่ยมันมี passion ทำให้เขาเหล่านั้นขยันขันแข็ง อยากร่ำรวย อยากมีทุกสิ่งอย่างมา offer คุณเช่นกัน คุณให้เขาเท่าไหร่ เขาก็อยากให้คุณคืนเท่านั้น การให้และรับที่เท่ากันคนคนนี้นะคะ เขาได้รับพลังบวกจากคุณ เขามีแรงบันดาลใจที่จะหาเงินหางาน เขามีหลายสิ่งที่จะทำกับคุณ และเขาอยากบอกว่า ธาตุดินไม่ต้องห่วงเลย เธออยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะไปหาเองนะคะ อาจมีการ take action ของไฟเมษสิงห์ธนู แบบว่าพยายามทุ่มเทในความสัมพันธ์ในความรักครั้งนี้เพื่อทำให้คุณมีความสุขและใจฟูนะคะ นางฟ้ามองว่าคุณต้องใจอ่อนแน่ๆเลยเพราะเขาเอาจริงเขามาจริง จู่โจมคลั่งรักคลั่งไคล้และทำให้คุณหวั่นไหวใจระทวยด้วยที่สำคัญ passion รอบตัวเขาเนี่ยมันเติบโตได้เพราะว่ามีคุณเป็นแรงบันดาลใจเป็นแบบว่าโชคลาภเป็นแบบว่าคู่บุพเพสันนิวาสให้เขานะคะ เขาคิดว่าคุณเนี่ยคือ soulmate twin flame ที่เขาอะได้เจอได้เจอแล้วไม่ปล่อยอะไม่มีทางปล่อยธาตุดินไปได้นะคะ คุณคือสุมขุมทรัพย์ กองใหญ่ๆภูเขาไฟขุมทรัพย์ที่เขาได้เจอได้เจอแล้วมันเกิดอาการแบบว่า passion ไฟลุกขั้นสุดอะอยู่กับคุณแล้วแบบอู้ไม่ว่าคุณจะแบบสรีระรูปร่างหน้าตาเป็นเช่นไรนะแต่แรงดึงดูดทางเพศของคุณเนี่ยมันมีมากๆเลยและขุมทรัพย์องค์ความรู้ความเก่งความห่วงใยที่คุณมีให้เขาเนี่ยมันทำให้เขาแบบโดนไปซะทุกตรงเลยนะคะธาตุดินนี่คือความรักของคุณตลอดเดือนมิถุนายนจะมีคนมาคลั่งรักคลั่งไคล้โดนใจตรงสเปคและทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยเลอค่ามากๆในชีวิตเขานะคะ นี่คือพลังงานความรักของธาตุดินขออีกหนึ่งใบนะคะ อ่านไปเพลินๆแป๊บเดียวก็จะครึ่งชั่วโมงละ ขออีกหนึ่งใบให้ทางให้ธาตุดินค่ะพี่ไพ่ทาโร่โอ้ดูสิ Queen of Wands คุณเนี่ยไม่ต้องหนีเลย ใครต่อใครก็คลั่งรักคลั่งไคล้คุณธาตุดินออกมาชัดอีกแล้วว่าเป็นไฟเมษสิงห์ธนูที่มองสำเบิงเหล่คุณอยู่ แล้วก็อยากจะสวบจะงาบจะขบคุณอยากอยากอยากจะกกกอดคุณไว้แบบนี้ คุณช่างน่ารักน่าคลั่งไคล้พลังงานของใครบางคนนะคะ เขาอยากบอกว่า ธาตุดินคือความอบอุ่นคือความสุขแล้วจะให้เขาทำเช่นไรเขาถึงจะแบบตัดใจจากคุณได้เพราะฉะนั้นเรามาจับมือกันมีกันและกันไปด้วยกันดีกว่านะ เขาอยากบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเรื่องบังเอิญนะที่เขาจะรักใคร คนที่คุณดิวอยู่คบอยู่อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้มีองค์ความรู้เก่งฉลาดหล่อสวยเฉียบแล้วก็เลือกใครก็ได้แต่เขาเลือกคุณไงเขารอคุณเพราะว่าก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าเสน่ห์ในตัวคุณเนี่ยมันดึงดูดขั้นสุดมันไม่เหมือนใครคุณเป็นคนแปลกต่อให้นั่งเฉยๆไม่ต้องพูดคุณก็ดูดีดูน่ารักน่ากิน คุณเป็นคนที่แบบใครต่อใครก็ทวินนะทวินอยากจะแบบว่ามีปฏิสัมพันธ์กับคุณด้านความรักด้าน passion ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แค่แบบธาตุดินน่ะออกเดินทางท่องเที่ยวไปเที่ยวกับเขาไปดินเนอร์ไปดูหนังเป็นเพื่อนเขาช้อปปิ้งแค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วหรืออยู่บ้านให้เขาทำอาหงอาหารให้กินทำให้แบบชงกาแฟให้ดื่มแค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วนี่คือบริบทในความรักของคุณตลอดเดือนมิถุนายนที่จะได้เจอจะมีคนเข้ามาคลั่งรักคลั่งไคล้เปย์ offer โอนให้ทั้งหัวใจและร่างกายและ ทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างที่ธาตุดินนะคะ อาจจะได้รับจากคนคนนี้คือความชัดเจนมุ่งมั่น แล้วก็อาจได้เปิดตัวด้วยกับสังคมของเขาพ่อแม่ครอบครัวของเขานะคะ เพราะว่าเขามองว่าธาตุดินน่ะคือ the best in my heart ที่สุดของเขาแล้วนะคะ โอเค happy happy ตลอดเดือนมิถุนายนนะคะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ